สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูหนึ่งใน hand ของ Daniel Negreanu ที่เรียกได้ว่าอ่านไพ่ได้อย่างเฉียบขาด เหมือนกับตาเห็นเลย โดย hand นี้นะครับเขาได้เจอกับ Erik Persson นะครับในเกม สองร้อย สี่ร้อย สี่ร้อย นะครับบนรายการ High Stakes Poker เราไปดูกันดีกว่านะครับว่า hand นี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่ Persson เนี่ยเขาถือ King สิบ off suit นะครับตัดสินใจ call ไปก่อนแล้วมาถึง Daniel Negreanu ถือ King Queen off suit เขย่งกันนิดหน่อย ตัดสินใจ call ไปเช่นเดียวกันครับ จนมาถึงชอยที่ตำแหน่ง button นะครับ เอ เจ็ด off suit เขาเลือกที่จะ raise ขึ้นไปที่ สามพัน ดอลลาร์ประมาณแสนกว่าบาท กลับมาถึง Persson ก็ call ตามมานะครับ แล้วก็ Daniel ก็ call เช่นเดียวกัน และณตอนนี้มีเงินกองกลางรวมไปอยู่ที่ หมื่น ดอลลาร์กับผู้เล่น สาม คน เราไปดู flop กันครับว่าเกิดอะไรขึ้น flop ออกมาเป็น สาม Queen King นะครับ มี Flush Draw Diamond ด้วยนะครับ Straight Draw ก็มาได้ Persson และ Daniel ต่างก็เช็คกันไปทั้งคู่นะครับ ไปถึงที่ชอยนะครับ ซึ่งเขาเป็น Pre-flop Aggressor ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะเขา Pre-bet เข้ามานะ เขาได้ทำการ C-bet ออกมาที่ สี่พัน ดอลลาร์นะครับ ซึ่ง Persson เนี่ยถือ King สิบ เขาติด top pair นะ เขาเลือกที่จะ raise กลับไปที่ หมื่นเก้าพัน ดอลลาร์นะครับ โอ้โห raise โคตรใหญ่ และยังไม่จบเท่านั้น Daniel เนี่ยถือ King Queen ซึ่งติด top สอง raise กลับไปที่ หกหมื่นสี่พัน ดอลลาร์นะครับ โอ้โห อย่างตึงนะ raise เข้าไป raise กันมานะครับ จาก pot ตอนแรกแค่หมื่นดอลเนี่ย ตอนนี้ Daniel หวดเข้าไป หกหมื่นสี่พัน ดอลไปแล้ว แล้วมันก็เป็นปกติของ Daniel Negreanu นะครับ มีการ Table Talk นะครับทำให้ Persson เนี่ยนั้น four bet all in กลับมาเลยด้วยครับ ที่ เก้าหมื่นหกพัน ดอลลาร์ Daniel ก็ call ไปครับ ไม่รู้จะมาไหมแต่ต้องไม่ call นะทำให้ pot ตรงกลางเนี่ยมันพุ่งขึ้นไปที่ สองแสนหกพัน เลยทีเดียวเทียวฮะ ต่างคนก็ต่างหงายไพ่ตัวเองออกมานะครับ ซึ่ง Daniel เขาบอกว่าเขามี top ทู King Queen ส่วน Persson มี top pair เท่านั้นเองทำให้โอกาส winning rate เปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ที่ Daniel เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Persson แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ turn ออกมาเป็น สาม หัวใจนะครับ พอ turn ออกมาเป็น สาม หัวใจทำให้ Persson เนี่ย drawing dead ทันทีเลย เพราะว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะชนะใน hand นี้แล้วนะครับ แต่ยังมีโอกาสออกมาเป็นเสมอได้ ถ้า River ออกมาเป็น สาม ซึ่งจะทำให้บอร์ดเนี่ยนะครับ มี สาม Queen King Turn สาม River สาม นะครับ เสมอไปด้วย Full House สาม คีบ King นะครับ เปอร์เซ็นต์ไทเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วน Persson ศูนย์เปอร์เซ็นต์เสมอ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วน River เนี่ยสุดท้ายนะครับออกมาเป็น สิบ นะครับทำให้ Persson เนี่ยติด top สอง นะครับ แต่ก็สายเกินไปไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับ เพราะมันยังเป็น two pair ที่เล็กกว่า Daniel Negreanu อยู่แล้ว สิ่งที่น่าสนใจใน hand นี้นะครับ ก็คือ Daniel เนี่ยเขาบอกว่าเขารู้นิสัยของ Persson ดี และอ่านออกได้อย่างเฉียบขาด ทุกคำที่พูดออกมามันส่งผลให้ Persson เนี่ยเชื่อสนิทใจว่า Daniel เนี่ยเขา represent นะครับว่าไพ่ของ Daniel เนี่ยมีแค่ draw เท่านั้นเอง และทำให้ Persson เนี่ยคิดว่าตัวเขาเองเนี่ยกำลังนำ Daniel Negreanu อยู่ครับ ตกหลุมพรางครับทำให้ Persson เนี่ย overplay ไพ่ของเขาแล้วก็ตกกับดักนะครับของ Daniel Negreanu ไปในที่สุดไปที่หนึ่ง hand นะครับที่ ทำให้เราได้รู้ว่าการพูดบนโต๊ะนะครับ ก็เป็นการ make situation ให้อีกฝั่งเนี่ยเชื่อว่าเขามีไพ่อะไรนะครับ แล้วก็ผู้เล่นอย่างเราเนี่ยสามารถโชว์ weak ให้เขาเห็นได้นะครับทำให้เขาจับ tell แล้วก็การแสดงออกของเราได้นะครับ ว่าเราอยากจะนำเสนอว่าเรามีไพ่ดีจริงไหมหรือว่าเราไม่มีไพ่นะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe Lab Poker ไว้ด้วยนะครับ และเดี๋ยวมาติดตามดูนะครับ จะมีคลิปอะไรสนุกๆออกมาอีกนะครับผมขอบคุณครับ